ต้องเป็นบล็อกนี้จำแม่นๆจำหน้าแม่นๆต้องเป็นบล็อกนี้นะครับรุ่นหนึ่งต้องเป็นบล็อกนี้ เห็นไหมครับนี่อีกด้านหนึ่งเห็นไหม ตัวตัดต้องเป็นลายนี้นะครับรุ่นหนึ่งต้องเป็นลายนี้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมครับโทนบางแคครับ วันนี้ก็นะครับเอาเหรียญหายากของเมืองบุรีรัมย์นะผมว่าเป็นเหรียญเบอร์หนึ่งเลยมั้ง น่าจะเป็นพระเกจิ อันดับหนึ่งของจังหวัดนี้เนาะ นั่นคือหลวงพ่อทองสุข วัดโพธิ์ทรายทองนะครับ วันนี้นำมาให้ดูหลายรุ่นนะครับ รุ่น1รุ่น2รุ่น4นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือบางทีถ้าข้อมูลมันสับสนหรือว่ามันผิดพลาดยังไงต้องขออภัยไว้นะบางทีผมไม่ได้เล่นนานๆผมก็ลืมแต่ผมชอบสะสมนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย นะครับเหรียญรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นะครับเพื่อนๆเนี่ยเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อสุขวัดโพธิ์ทรายทองเนี่ยปู่สุขเนี่ย นะครับเนี่ยวัดโพธิ์ทรายทองเนี่ยนี่เหรียญนี้คือเหรียญรุ่นหนึ่งเลย นี่คือเหรียญรุ่นหนึ่งครับ เหรียญรุ่นหนึ่งก็จะเป็นข้างหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนท่านนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันสามนะครับ หรือยันใบพัดนะครับแล้วจะเขียนวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ พระวัดโพธิ์ทรายทองเนี่ยจะคล้ายๆกับวัดสะพานสูงอย่างหนึ่งก็คือใช้หน้าบล็อกหน้าคล้ายๆกันหมด นะครับแล้วก็มาแยกหลังเอาแยกพิมพ์นะครับ นี่ครับเวลาเราหยิบขึ้นมาเนี่ยคือรุ่นนี้ต้องบอกก่อนของปลอมเยอะมากนะครับมีของปลอมเยอะนะครับ ดูความคมครับแล้วพระเนี่ยจะไม่มีกากเลย อันนี้คือรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ย ถ้าผมจำปีไม่ผิดนะครับน่าจะปี2506นะครับ2506นะครับ เนี่ยคือรุ่นหนึ่งเลย นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนี้นะครับเวลาดูรุ่นหนึ่งจำแม่นๆคือจำหน้าก่อน จำหน้าต้องไม่มีกากนะครับรุ่นนี้ต้องไม่มีกากเลยต้องพื้นเหรียญเนี่ยจะไม่มีกากเลย แล้วพื้นเหรียญเนี่ยนะครับคุณดูตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงเนี่ยบริเวณเนี้ยมันจะเป็นสายฝน เห็นไหมครับมีเส้นขนแมวเนี่ยเป็นสายฝน เห็นไหมเส้นสายฝนเนี่ยมันจะคม นะครับเนี่ยตามองค์พระเนี่ยพื้นมันจะเป็นสายฝน นะครับ พื้นจะเป็นสายฝนไอเนี้ยเส้นสายฝนเต็มเลย แล้วจำหน้าแม่นๆนะครับต้องเป็นหน้านี้บล็อกนี้นะครับแล้วพื้นเนี่ยไม่มีกากไม่มีผดนะครับ อันนี้คือรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่ง และด้านหลังนะครับพอพลิกด้านหลังมาเนี่ยนะครับพลิกด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสายฝนเพียบเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นเสี้ยนกระดานเลยนะเป็นเสี้ยนสายฝนเส้นกระดานเลยนะครับวัดโพธิ์ไทรทอง ของแท้ต้องคมๆแบบนี้นะครับ ของแท้เนี่ยต้องคมๆแบบนี้ ดูผิวรมดำดูอะไรดูตัวหนังสือนะเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งนะครับแล้วพระเนี่ยเห็นไหมมีขี้ปิ้นนะเป็นไหม มีขี้ปิ้นพระเป็นแอ่งกระทะบางๆเห็นไหมครับ ขอบเหรียญเนี่ยขอบมุมพวกนี้มันจะเป็น ปิ้นเป็นกระด้งเลยนะครับหูเจาะเล็กๆนะหูเจาะเนี่ยเจาะเล็กๆนะครับเนี่ยเจาะเล็กๆแล้วปิ้นไปด้านหลัง เห็นไหมครับแล้วมีคลิปปิ้นเป็นกระด้งเลยนะครับเนี่ยคลิปปิ้นเป็นกระด้งเลย เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้รุ่นหนึ่งนะเนี่ยให้ดูรุ่นหนึ่งอีกเหรียญหนึ่ง เหมือนกันครับนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ผมหยิบมาอีกเหรียญหนึ่งเห็นไหม เนี่ยเส้นขนแมวนะครับเส้นสายฝนเนี่ยผมเรียกว่าเส้นสายฝนแล้วกันคมและหน้าเดียวกันเห็นไหมครับ หน้าเดียวกันเห็นไหมครับ เห็นหน้าใช่ไหมครับหน้าต้องเป็นบล็อกนี้ ต้องเป็นบล็อกนี้จำแม่นๆจำหน้าแม่นๆต้องเป็นบล็อกนี้นะครับรุ่นหนึ่งต้องเป็นบล็อกนี้ นะครับนี่ เห็นไหมครับแล้วเส้นเนี่ยเห็นไหมเส้นสายฝนนี่เป็นอย่างนี้เลยตัวหนังสือคมชัดนะครับคมชัดเหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับหูเจาะเล็กๆนะครับแล้วพลิกหลังมา นี่ท่านเห็นเสี้ยนกระดานเลยนะ หูเจาะแล้วปิ้นมาข้างหลังเห็นคีบไหมครับ นะครับแล้วขอบเนี่ยเป็นกระด้งเลยนะเนี่ยมีคีบปิ้นตั้งเป็นกระด้งเลย นะครับอันนี้คือรุ่นหนึ่งนะครับและที่สำคัญครับของเหรียญรุ่นนี้คือตัวตัดนะ ถ้าคุณหยิบเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะ คุณหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะ แบบนี้นะคุณพลิกนี่แหละปุ๊บคุณจะเห็นเลยตัวตัดมันจะเป็นตัวตัดเฉพาะเขาเลย เนี่ยเป็นตัวตัดเป็นฟันเฟืองอย่างนี้เห็นไหมเป็นร่องตัดเลยเป๊ะเลยเนี่ยนะ ตัวตัดหยาบเป็นร่องกระดานเลยนะครับ แล้วด้านบนนะครับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะด้านบนหูข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงเนี่ย เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูโอ้ พลิกฝั่งแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับมันจะจับยากเหรียญรมดำไม่อยากสัมผัสไง แล้วมันจะจับยากนิดนึง ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับมีบั้งตรงนี้นะ เนี่ยมีบ่าอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยเห็นไหมครับบ่าตรงข้างหูเหรียญตรงข้างเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ต้องเป็นตัวตัดนี้ เห็นไหมครับต้องเป็นตัวตัดนี้นะครับพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะให้เพื่อนๆได้เห็นจะๆเลย นี่คืออีกด้านหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมครับนี่คืออีกด้านหนึ่งเห็นไหม ตัวตัดต้องเป็นลายนี้นะครับรุ่นหนึ่งต้องเป็นลายนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะ มาดูรุ่นสองรุ่นสองเนี่ยจะเป็นเนื้อปากก้านะครับ รุ่นสองจะเป็นเนื้อปากก้ารุ่นสองเนี่ยถ้าผมจำปีไม่ผิดเนี่ยจะปี08เนื้อปากก้า ดูความคมเหมือนกันครับ ดูเสี้ยนดูความคมเหมือนกันนะครับ ดูความคมดูใบหน้า ดูใบหน้าครับน่าจะคมมาก อันนี้คือรุ่นสองนะ รุ่นสองต้องไม่มีกากนะครับรุ่นสองก็ต้องไม่มีกาก นะครับความคมนะครับมีเสี้ยนขนแมวนะครับเวลาส่องเอียงๆเนี่ยนะครับตำหนิเนี่ยอยู่นี้นะครับเนี่ยข้างๆเนี่ยเห็นไหม ข้างๆองค์หลวงพ่อนี่มีเส้นขนแมวเขาเรียกเสี้ยนกระดานเลยนะครับเนี่ยเส้นสายฝนเลยนะครับ หูจอเล็กๆเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อปากก้านะ แล้วพลิกหลังมาเนี่ยจะเป็นคนละตัวนะครับรุ่นสองเนี่ยจะเป็น หลังยันห้านะครับจะเป็นหลังยันห้าหูเจาะเล็กๆเห็นไหมครับปิ้นมาเห็นไหม ปิ้นมาแล้วผิวเป็นกระจกเลยเหมือนปู่ทวดพระเหมือนปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์อะนะครับ ตัวตัดก็เป็นตัวตัดหยาบๆนี่ด้านบนนี่ก็จะเป็นว่างๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะ นี่ตัวตัดเห็นไหม นี่คุณดูตัวตัดนี้ไว้นี่จำตัวตัดไว้นี่เห็นไหมเป็นบ้างเห็นปะ ตัวตัดคนละตัวกับรุ่นแรกนะแต่มีความใกล้เคียงกันนะเห็นไหม มีบ้างให้ดู นะครับ ตัวตัดเนี่ยคนละตัวกับรุ่นแรกนะเนี่ยเห็นไหม คนละตัวเดี๋ยวผมพยายามขยาย เห็นไหมครับ แต่มีบ้างให้เห็นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ภายนี่คือรุ่น2ครับอัปปาก้ารุ่น2นะครับและอันนี้ก็เป็นยัน5แต่อันนี้เริ่มมีกาก อันนี้เป็นยัน5เนี่ยเห็นไหมมีกากเนี่ยมุมเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าขี้กากตรงยันเนี้ย เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าขี้กากเห็นไหมครับขี้กากของพื้นเหรียญ นะครับอย่างอื่นก็เหมือนกันรุ่นนี้ก็เล่นนะครับอันนี้เป็นยัน5นะ เหมือนกันครับขอบเขิบอะไรเหมือนกันนะครับแต่มีขี้กากแล้วเริ่มมีขี้กากตัวหนังสือเริ่มบี้แล้ว นะครับเริ่มมีขี้กากแล้วนะครับขอบตัดขอบปิ้นก็เหมือนกันขอบตัดก็เป็นตัด โบราณนะครับตัดปีประมาณ10อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยประมาณปีผมจำปีไม่ได้นะ แต่แบบเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่ารุ่น3หรือรุ่น4ผมว่ารุ่น4นะ คือผมไม่ได้เล่นนานไงผมก็ลืมนะเห็นไหมบนหัวก็มีกากเห็นไหมครับ บนหัวท่านก็มีกากพื้นเหรียญก็มีกากเนี่ยไอ้เม็ดเม็ดบนพื้นเนี่ยเขาเรียกขี้กากนะครับ ถ้ามีขี้กากเนี่ยมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่น4นะ หลังยัน5แบบนี้น่าจะเป็นรุ่น4นะครับแต่ก็เล่นหมดนะครับคือพระที่ทันหลวงพ่อสุขเนี่ยหลวงพ่อสุขนี่ท่านเก่งมากนะ เก่งมากๆนะครับไปดูประวัติหา search ใน Google YouTube ได้มีนะประวัติท่านนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @tone8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร 02 195 9999